สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามให้ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พามาชมโคกหนองนาคุณป้าพิศคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งกันนะครับ ลูกชายเพิ่นกำลังไถนาฮุดครับ หรือว่าไถดะเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นนะโอ้ ปีนี้เพิ่นไถเอาเองครับ ปีที่แล้วเพิ่น จ้างเขามาไถ ปีนี้เพิ่นก็เลยลอง ซื้อรถไถมาไถ ซื้อรถไถมาไถเอง โอ้
เขาถามว่าขี้เมาไปไหนขี้เมาหลุดไปแล้ว เมาหายไปแล้ว
<laughs> หมักขี้เมาคือ <laughs> หมักขี้เมาผานได้อพี่น้อง <laughs> หมักขี้เมาผานเพิ่น <laughs> ถอดออกแล้ว <laughs> อ๋อ นี่ครับหมักขี้เมาหลุดออกไปแล้ว
ขี้เมาไม่อยู่ครับ ไปเมาอยู่ไหนไม่รู้
<laughs>
มันหลุดเลยไม่อยากต่อแล้วไง ขี้เมามันเมาแล้ว
อืม โอ้บ่มีหมักขี้เมานี่ก็ไถได้ครับ <laughs> อืม อืม โอ้ ไปได้คือกันเนาะบ่มีหมักขี้เมานี่กะ <laughs> ทางนี้เพิ่นไถแล้วครับ อันนั้นไถมื้อก่อน ไถมื้อก่อนแล้วก็ฝนตกลงมาครับ ฝนตกลงมา มื้อนี้ก็ได้มาไถรอบข้างนี้ เป็นไงบ้างต่อ ขับดีไหม สนุกไหมล่ะ
ก็ดีครับ
ต่อเคยขับไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย โอ้เพิ่งมาขับที่นี่อ่ะ
ครับ
โอ้ <laughs> โอ้ อันนี้เป็นน้องต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นลูกชายของคุณป้าพิศครับ ลูกชายคนเล็กเพิ่นก็มีลูกชายอยู่สองคน อันนั้นเป็นก็อ้ายเพิ่นครับ โอ้ อ้ายเพิ่นอยู่ประจำอยู่โคกหนองนาแห่งนี้ ส่วนน้องต่อนี่ก็ไปไปมามาเนาะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างทางโน้น
ก็ดีครับสบาย
ก็ดีเนาะ
ครับ
โอ้ฝนตกดีเนาะ
ดีครับช่วงนี้ฝนตก
โอ้ น้องต่อในบ้านเพิ่นก็อยู่พูนแหละครับ เพิ่นทำธุรกิจค้าขายอยู่ทาง นครปฐม หรือว่าสมุทรสงครามพุ่นละบ้านเพิ่นอยู่ภาคกลางครับพี่น้องครับ คุณพ่อเพิ่นเป็นภาคกลางส่วนคุณแม่เพิ่นเป็นคนพื้นเพที่นี่ครับ เพิ่นก็เลยได้เที่ยวไปเที่ยวมาครับ วางเว้นภารกิจทางพุ่นเพิ่นก็เที่ยวมาครับ แวะเบิ่งสวนเบิ่งโคกหนองนาให้พ่อให้แม่เพิ่น
ยากไหมครับนรด
ยากสิเดี๋ยวต้องมาไล่ลมไล่อะไรอีก
เบรก ไม่ ถ้าขับไปจอดลงรถเนี่ยมันจะหมดก่อนไหมครับนรด
<laughs> จะไปจอดทำไมแล้ว <laughs>
ไม่หมดไม่หมด ลองดูลองดู เอาไปเก็บเออแต่ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาดินออกก่อน
เหรอ อ๋อพอแล้วเหรอ
นรดครับมันถึงลงรถไหมครับเนี่ย
ไหน โอ้โห น่ากลัว
ขับไปขับมาเพลินไปนิดนึง
คนใช้รถยังบอกน่ากลัว
ขนาดคน
ว่าแปลกๆแล้ว
<laughs>
เสี่ยงไหมต่อเสี่ยงดีไหม
น่ากลัวไม่ถึงอ่ะ
แค่นี้นะครับ
<laughs>
ถอดไว้นี่ก็ได้มั้ง้
โอ นี่แหละ ซื้อน้ำมันมาเติมแล้วก็เหลือสองแปลงนี่เนาะ
ครับของแป้งนี่ครับก็เสร็จแล้ว
โอ้
เอาซื้อมาก่อนแล้วต่อแป๊บเดียว
โอ้ เก่งเด้นี่ โอ
เอาไปต่อ้ มัน800
สองพี่น้องเป็นพากันไถซอยกันครับพี่น้องครับ เอาต้นแล้วอันนั้นอะไรอ่ะขาวๆอ่ะ
น้ำบาดาลครับ
เหรอ
บ่อบาดาลครับ
เอ้ามีบ่อยตรงนี้อีก
ครับผม
โอ
แต่บ่อนี้ไม่ใช้ครับมันเดินน้ำมันทำอะไรงานลำบาก
้ เหรอ
ครับ
ทำงานคือติดแผงติดอะไรลำบาก
ครับผม
มันอยู่กลางแปลงด้วยเนาะ
ครับเวลาใช้งานสายไฟครับมันค่อนข้างร้อยไกลอ่ะ
โอ้ อืม
วิวางแผนเอาไว้ต่อ เอาตีนออกเอาขาออก
เบรกเลยปะ
ฟืบฟืบฟืบ เออ ไม่มีขี้เมาก็ไถได้เนาะ
ครับขี้เมาอยู่ไหนอยู่นู่นครับหนักปะต่อ
ฮะ
หนักกว่าขี้เมา
ไม่รู้
ที่มึงโยนขึ้นไปหนักไหม
อ๋อหนัก
หนักดี
เพราะมันหลุดน็อตมันหลวมครับหลุด
<laughs> โอ้
ก็เลยไม่ใส่เอ้ยไม่ใส่มันเข้าเว้ย
เออ
มีขี้เมาไม่เข้าเว้ย
<laughs>
ถอดแม่งเลย
ไอ้คันนาเล็กๆอ่ะ น่าจะทำเป็นแปลงเดียวเลยนะต้นเนาะ
เดี๋ยวแม่บ่นครับ
เดี๋ยว อืม
จะทำไปเดี๋ยวให้ง่ายแล้ว
ใช่ มันนิดเดียวอ่ะ แต่ก็กั้นไว้ก็ดีแล้วแหละ
มันแทบไม่ได้กั้นนะมันไถบางทีผ่านไปโดน <laughs> ไปหมดแล้ว
<laughs>
แต่แปลงอีก2แปลงครับ2แปลงก็ประมาณชั่วโมงนึงน่าเสร็จ
อืม ชั่วโมงหนึ่ง
ซื้อน้ำมันเนาะ
น้ำมันสัก100เนาะ พอไหม
ซื้อว่าใส่ส่วนเงาะด้วยนะรถ
<laughs> เหรอ
800พอดี
โอ้
ครับซื้อมาอาทิตย์ละครั้ง
เหรอ
แต่ก่อนก็เติมเครื่องรถปั่นน้ำขึ้นทุเรียนนะครับ
อืม
ตัวนี้เหลือแค่ส่วนเงาะมันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ละใช้น้อยละ
โอ้
น้อยละ
สองไถ2 วันนี้หมดน้ำมันไปกี่ถังกี่ลิตรเนี่ย
ขีดเดียวครับ
อืม
ช่องเดียวนะรถ
ช่องเดียว
ประหยัด
โอ้ประหยัดอยู่เนาะ
ครับ
ได้เยอะอยู่นี่ ทั้งหมด
ถ่ายแบบนี้โอเคไหมนะรถหรือว่าต้องลึกกว่านี้บ่
โอเคแบบนี้แหละแค่นี้แหละ เพราะว่าเราไถดะ
ต้องมีความรู้เรื่องนี้เลยนี่ฝึกทำปีแรก
เราไถดะแค่ ทำให้ดินมันซุยเฉยๆ ก่อนจะดำแล้วก็มาไอ้นั่นอีกทีหนึ่ง
ต่อไม่ขึ้นบ้านต่อทางนี้ ต่อ รถจอดไว้นี่เลยน้ำมันหมด สลิงยังไม่เอากลับ พ่อต้นไหนรถอยู่ไหน
อืม อยู่สวนทุเรียน เขาแซะหญ้าแซะอะไรป้าเรื่อยเปื่อยของเขา <laughs> โอ้นั่นเขาล่มแล้วนู่น
ไหนอ๋อ
<laughs> เขาล่มแล้ว
คนเหรอจะสู้แดด
<laughs> อู้ดินดีได้นี่ต้น
ครับ
ดินดีดินสวยได้นี่ แม่เขาจะดำเอาบ่
ครับปีหน้าดำครับ
โอ้
รถดำคือกันปะ
ดำคือกัน
ฝีมือน้องชาย
อืมดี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  โอ้ เก่งเด้นี่ ขับได้นี่ไม่เคยขับขับได้นี่
มันถือว่ามันเป็นก้อนเป็นหนักหนักเท้ามันไม่บุ๋มลงไปเลยนะรถเนาะ ดูที่มันยัง
อืม แค่นี้แหละ
แค่นี้เนาะนะรถว่าแค่นี้ก็แค่นี้แหละ
มานี่แหละ นี่แหละ เราไทยดะเฉย
เนี่ยครับอันนี้คือไม่มีขี้เมา
ๆเออ
ตรงกลางคือมีขี้เมาเห็นปะ
โอ้อืม อืม ช่วยช่วยช่วย ได้อยู่นี่กะ แต่เหมือนที่มันเสมอกันอยู่ต้น ตรงนี้กับตรงนี้
ครับใช่ครับตอนแรกกั้นเลี้ยงกบเลยนะโรด
อืม
นี่เลี้ยงกบ
เราไม่ได้เลี้ยงเราก็เอาออกเลยก็ได้เนาะ
ครับก็เลยคันนามันมีก็เลยเอาไปใช้ซะ
อืม อู้น้ำเต็มคลองเลยฝั่งนี้
ครับ